มานำเสนอครับ วันนี้จะมาแจกฟรีนะครับผม แจกฟรีสองกรงนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่นะครับ แจกฟรีสองกรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่และ อาจารย์ที่รักการต่อนกเขาใหญ่เหรียญการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ครับ ผมก็มาเปิดหน้าเปิดตานะครับ ให้เห็นโฉมหน้าของผมนะครับ แอดมินก็ แอดมินช่องนครสามนานะครับ วันนี้ครับ มีอะไร วันนี้มีแนวดีๆมานำเสนอนะครับผม วันนี้ครับ ด้านหลังผมนะครับกรงนกเขาใหญ่นะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ งานคลาสสิกครับผม ใบนี้ก็ ผมขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ สามร้อยห้าสิบรวมส่งครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ประตูครับ นี่คอนนะครับ นี่ครับหัวครับ นี่ครับท้ายครับตูดครับนี่ นะครับผม ย้ำนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งครับผม ท่านอาจารย์ท่านใดนะครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับ งานบ้านๆนะครับ คลาสสิกคลาสสิกครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่นะครับ แต่นะครับ วันนี้นะครับ ผมมานำเสนอครับ เนื่องจาก จะเป็น ปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีแล้วครับ ผมมี นี่นะครับกรงมานำเสนอครับ วันนี้จะมาแจกฟรีนะครับผม แจกฟรีสองกรงนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่นะครับ แจกฟรีสองกรงครับ กติกาง่ายๆครับ แจกฟรีคือ เนื่องจากจะสิ้นปีแล้วครับ เดี๋ยว ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ให้แก่ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมที่ติดตามผมมานะครับผม ท่านใดที่ติดตามผมมานะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ คือ ใครที่ติดตามผม ใครที่กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ คลิปนี้นะครับ เพียงแค่ ท่านฟังให้จบคลิปนะครับ กติกาง่ายๆครับผม คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้นะครับ พร้อมกับกดติดตามผมนะครับผม ผมจะสุ่มแจก สองใบนะครับนี่ครับ กรงด้านหลังผมนะครับสองใบเท่านั้นนะครับ เป็น แจกแจกฟรีนะครับสุ่มแจกฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แจกฟรีเลยนะครับ ในวันที่ สิบหก เดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการจับฉลากนะครับ แล้วก็สุ่มแจกนะครับ เพียงแค่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับและกดติดตามครับคอมเมนต์ว่า อะไรก็ได้นะครับ ผมจะ ใช้ user นั้นนะครับหรือว่า ช่องนั้นๆนะครับ เพียงแค่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งช่องเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านมี หลายช่องก็คอมเมนต์ได้ หลายสิทธิ์นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับนกเขาใหญ่นะครับ ท่านที่ติดตามผมมา หรือยังไม่เคยติดตามก็สามารถลุ้นรางวัลได้นะครับ เพียงแค่กดติดตามวันนี้แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ถ้าท่าน <coughs> ไม่กดกระดิ่งก็ถือว่าไม่ อะไรไม่ทำตามกติกานะครับทำตามกติกาไม่ครบนะครับ นะครับ กรงก็สวยๆเลยครับผม อย่าลืมนะครับแจกฟรีนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าแจกฟรีครับผม เพียงแค่ คอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับใต้คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะก็จะทำการจด แล้วก็ ท่านว่ามีช่องอะไร ชื่อช่องนั้นๆๆผมก็จะจดแล้วก็จะทำการจับฉลากครับ หรือ หรือเอาง่ายๆเอางี้ครับผม เพียงแค่ท่านพิมพ์ชื่อเล่นนะครับพร้อมกับจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ ชื่อเล่นพร้อมกับจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เพียงแค่ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ มันถึงจะง่ายครับ <coughs> เดี๋ยวจับฉลากมันถึงจะง่ายครับผม เพียงแค่ เขียนพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดที่ท่าน อาศัยอยู่นะครับผมจังหวัดบ้านเกิดนั่นนะครับผม เช่น แก๊ป นครพนมอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถึงจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผม ครับผมนี่ครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า แจกฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าส่ง ฟรีทั้งหมดนะครับ เพียงแค่ทำตามกติกาครับผม นะครับนี่ครับ ครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับนี่นะครับหน้าตาของผมนะครับแอดมินช่องนครสามนานะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมผมยังมือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำ มือใหม่หัดตัดต่อนะครับยังตัดต่อไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับปีหน้านะครับผม สำหรับ <coughs> ผมก็ไม่มีอะไรมากครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดสมหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับอันใดที่เดินทางกลับ บ้านต่างจังหวัดกลับไปหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม